สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องทะลอกเกมมิ่งนะครับ นี่นะครับก็มาต่อกันใน Garena Undawn นะครับ EP 3 นะครับท่านผู้ชม ครับก็เมื่อวานก็ไม่ได้ต่อนะครับ ก็ได้ EXP 9,000 ทำรองนะครับ เมื่อวานก็ไม่ได้ต่อนะ ท่านผู้ชมมาดำเนินเรื่องต้นเกมต่อนะครับ แคทเธอรีนอยู่ไหนแคทเธอรีน
I'm Catherine,
ฉันคือแคทเธอ รีน
former rescue
อ ดีตร้อยโทของหน่วย กู้ภัย
currently in charge of the shelter's defense and tactical operations.
ปัจจุบันรับ หน้าที่ดูแลด้านการป้องกันและปฏิบัติการทางกลยุทธ์ของศูนย์พักพิง
โอ้โห กู้ภัยมีร้อยโทด้วยเหรอเนี่ย
I heard about what you did in the junkyard, so I trust that you know your firearms.
ฉันได้ยินเรื่องที่ คุณทำไว้ ในสุสานนรกแล้ว ดัง นั้นฉันเชื่อว่าคุณ
But since you're new to the Ravens, I think that there are some other things you should know.
รู้จักอาวุธของตัวเองเป็นอย่าง ดีแต่เนื่องจากคุณเป็นสมาชิกใหม่ของเรเว่น ฉันคิดว่ามีเรื่องอื่นๆที่คุณควรจะรู้ด้วย
Besides Raven,
นอกจาก เรเว่นแล้วยังมีศูนย์
there are a number of smaller shelters scattered across the continent, and we call them outposts.
พักพิงขนาดเล็ก กว่า จำนวนมากซึ่งกระจายอยู่ทั่ว พื้นที่ที่เรียกว่า
Like the Redwood outpost that you're going to.
ด่าน อย่างเช่นด่านป่าเรดวูดที่คุณกำลังจะมุ่งหน้าไป
All the outposts are expanding and developing,
ด่านทุกแห่งกำลังขยายตัวและพัฒนา ดังนั้น
so you can get all kinds of missions from them.
คุณสามารถ รับภารกิจทุกรูปแบบจากพวกเขาได้เลย แต่การ
But the more lucrative missions,
ที่ให้ผลตอบแทน
such as clearing a nearby zombie lair,
มากกว่าอย่าง เช่นการ เคลียร์รังซอมบี้
will only be available after you earn an outpost trust.
ที่อยู่ใกล้ๆ นั้นจะเปิดให้เข้าร่วมหลังจากที่คุณได้รับความเชื่อใจจากด่านแล้ว
Well, you can also get ammo and food supplies from the goods merchant in Linda.
คุณสามารถ สำรองกระสุนและเสบียงอาหารได้จากคนขายสินค้าและลินดาเช่นกัน
โอ้โหให้ซื้ออาหารกระสุนดองไว้นะ น่าจะใช้งานเรา
Monitor your supplies through the
หนัก
ตรวจ ดูเสบียงของคุณได้จากเกจเอาชีวิตรอด
survival gauge.
Catherine's right.
จ้ะรู้แล้วจ้ะโห ได้เสื้อด้วยนะท่านผู้ชม
Dangerous everywhere. I have to be prepared.
นี่นะครับ ความพร้อมต่อสู้ ครับอาวุธ นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปซื้อของก่อน เดี๋ยวน่าจะได้ไปลุยกัน
Once outside,
นี่ไง พ่อค้า
welcome, buddy. Hi, I'm Clint, your friendly neighborhood merchant.
ยินดี ต้อนรับนะเพื่อน สวัสดี ฉันคลินพ่อค้าผู้เป็นมิตร
If you need supplies,
โอ้โห
I'm your guy.
ในละแวกนี้ ถ้าคุณต้องการเสบียงก็มาหาฉันได้เลย
นี่พ่อค้าขายเสบียงนะ
Let me guess. You're new to the shelter, right?
ขอเดานะว่าคุณเพิ่งมาที่ศูนย์พักพิงใช่ไหม
It's your lucky day. We have great deals today.
วันนี้คุณโชคดีวันนี้เรามี
ของ
ข้อเสนอชั้นเยี่ยม
If you buy 500 or more bullet shells,
ถ้าคุณซื้อกระสุน 500 นัดขึ้นไป
we'll give you the gunpowder for free.
แล้วก็เราจะ มอบดินปืนให้ฟรีนะซึ่งคุณจำเป็นต้องใช้ทั้งสองอย่างเพื่อคราฟกระสุนตัวเอง
You will need both to craft your own bullets.
โอ้โห มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมด้วย เพื่อเปิดสูตรพกพา อ๋อ นี่ไงครับ กล่องกระสุนนะครับ ครับ กล่องกระสุนนี่ไง ปลอกกระสุนดินปืน ปลอกกระสุนดินปืนและความตาย เพลงอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชม เสร็จแล้ว ไปไหนต่อ นี่นะ กล่องกระสุนเราต้องกดใช้นะ นี่ไง ค้นกระสุน ค้น นี่ได้กระสุนเพิ่มแล้ว
I've got enough ammo. Still need food and water.
ลิน ดา
What are you looking? Welcome, welcome, our new friend.
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ของเราเสบียงพวกนั้นเราให้คุณแบบฟรีๆ
These supplies are for you, free of charge.
นะคะแต่นั่นเป็นสิทธิประโยชน์
But that's a perk for new members only.
สำหรับสมาชิกใหม่หลังจากนี้คุณ
You're on your own for supply. You can probably imagine how tough it is to sustain a shelter this size in an environment like this.
ต้องหาเสบียงเอาเอง นะคุณอาจจะจินตนาการ ออกว่า การรักษา ศูนย์พักพิง ให้ได้ขนาดนี้ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้นั้นยากแค่ไหน
โอ้ก็คงจะยากจริงอ่ะศูนย์ใหญ่จริง ซื้ออาหารโอ้โหมาทินด้ารู้สึกว่า
Captain Kane needs to see you.
มาทินด้าจะ
Please go to the command center.
เรียกตัวเราแล้วนะ เดี๋ยวดิมาทินด้ากูหิวข้าวขอซื้อข้าวก่อนไม่ได้ไงวะมาทินด้าเออรีบจังไหนว่าฟรีวะทำไมได้เสียเงินวะเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหฟรีแต่เสียตังค์นะ ไปเรารีบไปเคลียร์ภารกิจกันดีกว่า มาภารกิจหลัก ภารกิจหลัก ต้องกลับไปคุยอีกแล้ววะเนี่ยทำไมคุยอะไรนักหนาวะโอ้ยเราพร้อมจะลุยแล้ว
Looks like you're ready.
พ่อดูเหมือนว่า คุณจะพร้อมแล้วนะแชรี่กำลังรอคุณอยู่ที่
Sherry's waiting for you at the hangar.
โรงเก็บเครื่องบินเหรอ
Looking forward to your safe return.
จะตั้งตา
Remember,
รอการกลับมาอย่างปลอดภัยของคุณนะฮ่อจงอย่าลืมว่าความหวังทำให้รอดชีวิตเสมอโอ้โหห่อปืนลั่นแล้วโอ้โหเคน
hope always survives.
Dr. Michael left for the Redwood Outpost at dawn.
คุณหมอไมเคิลออกไปที่ด่านเรด วูดตอนรุ่งสาง
I heard things are bad there.
ฉันได้ยิน ว่าที่นั่นเกิดเรื่องเลวร้ายรีบไปกันเถอะ
Let's move out as soon as we can.
ไปน้องแชรี่พี่จะดูแลหนูเอง ตามพี่มา
Before we get to Redwoods, let me... I'm not sure about this operation.
ฉัน ไม่มั่นใจ นักเกี่ยวกับปฏิบัติการนี้
โอ้แชรี่มากับพี่หนูจะปลอดภัยเชื่อใจพี่
The outpost had been under siege before.
ด่านเคยถูกล้อมมาก่อนแล้วแต่ครั้งนี้สถานการณ์ ดูตึงเครียดกว่ามาก
But zombies, this situation sounds definitely more serious this time.
It's the Raven's chopper! We have backup! I'll hold the gate.
คุณในป้าตรงประตูไว้คุณไปดูแลผู้บาดเจ็บ
Take care of the wounded.
Can anyone still fight?
ยังมีใครที่พอสู้ไหว อีกไหมประตู
Gate's about to be breached.
กำลังจะพังแล้วเราต้องการกำลังเสริมซอมบี้
We need backup.
ซอมบี้เยอะเหลือเกิน12ตัว นี่แน่ ซอมบี้ ถอยไปมันตีใครวะน่ะไม่เห็นมีใครเลย ซอมบี้นี่แน่นี่แน่ นี่ ซอมบี้เหรอเฮ้ย มันตีการรักษาการนะเฮ้ยการหรือผีวะ <laughs> การล่องหน
You're finally here.
เนลสัน ในที่สุด คุณก็มาถึงที่นี่แล้วคนอื่นล่ะ
Where's everybody else?
จะตอบเนลสันว่าอะไรดี มีแค่ฉันกับแชรี่เท่านั้น
Kane's gone mad, or you're out of your mind.
เคนก็ โกรธจัดด้วยหรือคุณเป็นบ้าไปแล้ว ฮะ
Here, take this decoy bomb.
อ้าวนี่ระเบิด
Use it to attract the ordinary zombies.
ดีคอยนี่ไป ใช้มันดึงดูดพวกซอมบี้ธรรมดา โอ้โหอุตส่าห์มาช่วยจะว่ากันบ้าอีกนะ นี่ระเบิด ดีคอย
More zombies are coming. Back up! We need backup!
ทักษะเวล 1ระเบิดดีคอยเฮ้ยเสียงอะไรวะท่านผู้ชม เสียงอะไร ด่าหน้ากันเข้ามาเฮ้ย เอ้ยซอมบี้ยักษ์เฮ้ยซอมบี้ยักษ์ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเจ้ายักษ์ เรียบร้อยระเบิด เสร็จแล้วนะคุยกับเนลสันต่อไอเนลสันมึงก็ยืนดูเฉยๆเลย นะ
As thanks for everything you did for us,
เพื่อแทนคำขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำ เพื่อเรา
decided to gift you the homestead on the north side of the...
เราจึง ตัดสินใจมอบบ้านทางตอนเหนือให้เป็นของขวัญกับคุณฮะ
We all want you to have it.
เฮ้ย
Please.
นี่มึงมอบบ้านให้กูเลยเหรอเนี่ยกูมาช่วยมึงมึงมอบบ้านให้กูเลยเหรอเนี่ยโอ้โหนี่มันเนลสันสายเปย์นี่ว่าขอบคุณครับเสี่ยเนลสัน ไปผู้ชมไปดูบ้านกันดีกว่า
Sherry speaking. I'm at the homestead. You can build your own safe house here. Come and meet me.
มาถึงแล้วบ้านอาจจะเอ๋ ไหนบ้าน <laughs> เดี๋ยว ไม่บ้านกูมีแค่นี้วะเนี่ย โอ้แล้วฝนตกกูจะอยู่ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยอยู่กับน้องแชรี่แค่นี้ก็อุ่นใจ ท่านผู้ชม น้องแชรี่ คุยกับน้องแชรี่ก่อนนะ
Looks like Redwood Outpost wanted to build a new residential zone here.
ดูเหมือน ว่าด่านเรดวูด ต้องการสร้างพื้นที่อยู่อาศัยแห่ งใหม่ที่นี่
But I wonder how long it will take them to recover this time.
แต่ฉันสงสัยว่าต้องใช้ เวลานานเท่าไหร่ถึงจะฟื้นฟูมันได้ในครั้งนี้
There's still a lot of wood and equipment, so we might be able to make something.
ยังมีไม้ลูกประกรณ์เหลือ อยู่อีกมาก ดังนั้นเราน่าจะใช้สร้างอะไรบางอย่างได้
นี่นะผู้ชม น่าจะได้เริ่มต้นครับของเบื้องต้นนะ เราก็ต้องเริ่มสร้างที่อยู่อาศัยนะ รู้สึกตรงนี้จะเป็น safe zone ของเรานะท่านผู้ชม ก็กด F นะ F ก็วางเลย จะวางตรงไหน วางตรงไหนดี เสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นการ แนะนำระบบคราฟ
It's getting dark, but we're
เบื้องต้นนะ
เริ่ม มืดแล้ว
only halfway done.
แต่เราทำเสร็จไปแค่ครึ่ง
The treehouse was once a lookout.
เดียว เมื่อก่อนบ้านต้นไม้นั้นเคยเป็นจุดเฝ้ายามมันน่าจะยังใช้การได้
It should still be functional.
โอ้โห นี่ชวนขึ้นห้องแล้วนะ น้องแชรี่นะ โอเค น้องแชรี่ น้องว่าไงพี่ก็ว่างั้น ขึ้นมา อ้าว เฮ้ย น้องแชรี่ เฮ้ย น้องแชรี่มาไงวะเนี่ย น้องแชรี่ เฮ้ย วาร์ปมาไง เอ้า ข้างล่างก็แชรี่ ข้างบนก็แชรี่ เฮ้ย แชรี่ แชรี่แยกร่างได้เหรอ หรือมันเป็นแฝดกันวะ เฮ้ย แชรี่แยกร่าง
ข้างในมันเป็นแบบนี้
So this is what it looks like on the inside.
นี่เองมีที่อาบน้ำให้ด้วย นี่ มันดีกว่าที่คิดไว้อีกนะเนี่ย
It even comes with a shower. This is a lot better than I imagined.
ช่างตัด ไม้ของเรดวูดได้เก่งจริงๆ เลย
Those redwood loggers are... Can you cook?
คุณทำอาหารเป็นไหมเนล สันบอกว่าคุณมีวัตถุดิบบาง
Nelson said there are some ingredients we can use for dinner.
อย่างที่ใช้ทำมื้อเย็นได้อยู่
โอ้โห อยากกินอาหารฝีมือพี่ใช่ไหมได้เลย โอ้ฉันเราเป็นเชฟฝีมือดีเลยอ่ะ น้องแชรี่อะ
Yeah?
นะฉันจะต้องตาลอนะ
I'm looking forward to it.
ได้เลย หนูรอนะ เดี๋ยวพี่ทำอาหารก่อน เอ้า เฮ้ย น้องแชรี่
Oh, that's hot.
มาตอนไหนวะเนี่ย
โอ้ร้อนจัง
เอาเป่าให้ไหมจ๊ะ แชรี่ หิวใช่ไหมเนี่ย
That was delicious.
อร่อยจัง คุณทำอาหารเก่ง
You're a better cook than Kane and Roman combined.
กว่าเคนหรือโรมันอีก
โอ้โห นี่ ว่าเราทำอาหารเก่งแบบนี้เราก็เขินนะแชรี่นะ เอ้า กินเสร็จแล้วเหรอ โอ้โห กินหมดไวนะเนี่ย น้องแชรี่ ถ้าทางจะหิวเนี่ย น้องเขาน่าจะหิวนะท่านผู้ชม นะ
That was great.
นี่มันเยี่ยมไปเลย
It reminds me of home cooking,
มันทำให้ฉันนึกถึง
like when I was on vacation with my family.
การทำ อาหารที่บ้านตอนที่ฉันไปเที่ยวกับครอบครัว
ไม่เป็นไร มาเป็นครอบครัวเดียวกับพี่ก็ได้ หนูจะได้กินอาหารดีๆ อร่อยๆ แชรี่เหม่อลอยเหมือนจะจำเรื่องบางอย่างได้ โหย ขนาดเหม่อลอยยังน่ารักเลยอะท่านผู้ชม
Anyway, since we're not in a safe zone,
อย่างไรก็ตามเนื่องจากเราไม่ได้อยู่ใน
we'll take turns on guard duty.
พื้นที่ที่ปลอดภัย เราต้องสลับกันเข้าเวรยามคุณไปนอนก่อนได้เลย
You sleep first.
น้องเขาจะเฝ้ายามก่อนนะ จะตอบคำถามอย่างไร
I'm not just some girl next
ทำไมเราไม่เข้าด้วย กัน
ฉันไม่ได้เป็น
door.
แค่สาวข้างบ้าน
I'm a member of the Raven Squad.
นะ ฉันเป็นสมาชิกของหน่วยเลเว่นต่างหาก
Come get me in 4 hours.
อ๋อดูความมีความมุ่งมั่น
มาหาฉันในอีก4 ชั่วโมง
ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่นอนก่อนนะจ๊ะ เชิญหนูเฝ้าไปเลย เดี๋ยวพี่จะคอยอยู่เคียงข้างหนู คุณหมดแรง คุณจึงเผลอหลับไปอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น เกจการเอาชีวิตรอดของคุณเริ่มส่งเสียง อ้อได้เวลาไปทำหน้าที่แทนแชรี่แล้ว
Time to take over for Sherry.
แชรี่จะทำอะไรอยู่นะ ไปแอบดูดีกว่า อ๋อแต่ว่าเราตื่นมาอย่างเงี้ยร่างกายเราฟิตนะออกกำลังกายดีกว่าท่านผู้ชมยังไงฟิตฟิตฟิตครับ โชว์ความฟิตให้สาวเห็นครับ ฟิต ฟิตฟิตครับ สาวจะได้เห็นครับ นี่ไง อ๋อน้องแชรี่อยู่ไหนเนาะโอ้โหน้องแชรี่อะอยู่คนเดียวซะด้วยไปขอคุยดีกว่า สานสัมพันธ์ โอ้โหน้องแชรี่อย่าบอกนะว่าน้องแชรี่จะร้องเพลง ว่าและจริงด้วย เดี๋ยวฟังน้องแชรี่สักหน่อยดีกว่า
There's nobody near. The wind's all that I can hear.
ปืดจบแล้วท่านผู้ชมกลัวติดลิขสิทธิ์นะนิดเดียวพอ แต่ว่าเพลงที่จริงๆเขาร้องก็เพราะนะครับ ก็เดี๋ยวใครเล่นก็ลองมาฟังดูนะครับ แต่ว่าผมกลัวลิขสิทธิ์นะ
Did I wake you up?
ฉันทำให้คุณตื่นหรือเปล่าโทษนะ
Sorry.
ฉันมีนิสัยชอบร้องเพลงตอนเข้า
I have a habit of singing when I'm on guard duty,
เวรคุ้มกันน่ะ โดยเฉพาะเวลา ที่อารมณ์ไม่
especially when I'm in a bad mood.
ดี
โอ้โหร้องเพลงตอนอารมณ์ไม่ดีอ่ะยังเพราะขนาดนี้เลยนะโอ้คนน่ารักทำอะไรก็น่ารักอะนะ
Did you know
คุณรู้ไหม ฉันเคยร้องเพลงและเคยออกอัลบั้มมาก่อน
I used to love singing?
ด้วยนะ
I've even put out an album before.
หลัง จากนั้นฉันคิดว่าเพลงจะทำให้ความ กังวลทั้งหมดหายไป
Back then, I thought that music could eliminate all worries.
ได้ รู้สึกแบบนั้นจนกระทั่งเกิดหายนะขึ้น
But now,
ตอนนี้เห รอฉันเชื่อ
I believe this heals a little better.
ว่า สิ่งนี้ช่วยรักษาได้ดีกว่านะ
I hope that one day I can heal everyone with music again.
ฉันหวังว่า สักวัน ฉันจะเยียวยาทุกคนด้วยเสียงเพลง ได้อีกครั้ง
I'm sure that day will come.
ฉันมั่นใจว่าวันนั้นจะต้องมา ถึง
All right, I'd better go to sleep.
เอาล่ะฉันไปนอนดีกว่า เจอกันวันพรุ่งนี้
See you tomorrow.
ไปนอนได้แล้ว ฉันจะอยู่ตรงนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะนอนหลับฝันดีนะจ๊ะน้องแชรี่ แชรี่หัวเราะเธอสังเกตคุณอย่างละเอียดก่อนโบกมือและจากไป เอาละครับท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP 3 ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ